พบกับเราช่องน้องใบเตยช้างน่ารักนะครับผม พาน้องอบบุญและแม่ใบเตย มาอาบน้ำนะครับผมรอบที่สามนะครับผม ครั้งที่สามนะครับผมวันนี้ เออมาเลยลงตรงนี้ก็ได้มา มาลูกมา มาอบมาหาพ่อแล้วลูกเร็ว มาหาพ่อแล้วลูกหลานแล้วมาเร็ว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 อู้เก่งจังเลยลูก อู้เก่งจังเลยลูก <laughs> มาเร็วมาเร็วเล่นน้ำกับน้องเร็ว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  อุ้ยอุ้ยเคยเอาเบาๆลูกเบาเบาลูกโอ้ยอย่าเพิ่งซิ่งลูก โอ้ลงเนิน โอ้โอ้โอ้ลงเนินอย่าซิ่งลูก โอ้ยโอ้ยโอ้อบซิ่งโอ้อบซิ่ง โอ้โอ้โอ้ โอ้อบซิ่งโอ้ย เอา อบจะไปเล่นอ่ะ จะไปเล่นที่ ที่เขาใส่กุ้งไหมนี่ โอ้ อบจะไปเล่นที่เขาใส่กุ้งไหมลูก อุ้ยอุ้ยอบซิ่งอบซิ่ง
อบชิงอบชิงอบชิง อบชิง
โอบไปทางนู้นลูก ไปทางนู้นเร็ว เร็วเร็วเร็ว มาลูกไป <laughs> นี่ วันนี้พี่พีมาเล่นด้วยครับพี่พี พี่พีมาเล่นกับโอบก็มาเร็วมาเร็วเร็วเร็ว เอาตามคุณตาไปเลยลูก ตามคุณตาไปเลยลูก อุ้ยอุ้ยตามคุณตาไปเลยลูก ไปเร็วโอบ มาเร็ว เร็ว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  ไปเลยลูกไปเลยลูก อ่ะปลดเชือกเลย
น้องใช้เครื่องเลยเหรอ
ครับผมปลดเชือกเลยครับ ปลดปลดเชือกเลยอุ้ยไปแล้วไปแล้วอุ้ยสไลด์ลงไปเลย <laughs> โอ้สไลด์ลงไปเลยโอ้โหดีใจเลย โอ้ โอบน้อยดีใจมากเลย ได้มาเล่นน้ำโอ้ยเดินดิ้งเลยโอบน้อย โอ้โห โอบน้อยโอบน้อยดีใจมากเลยอ่ะปลดเชือกก่อนปลดเชือกก่อน โอ้โหเราปลดเชือกเลยนะครับผม อ่าปลดเชือกเลยไปไปโอบไปเร็ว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 หาพ่อทางนี้มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหาพ่อทางนี้ลูก มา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  มาทางนี้ลูก หาพ่อทางนี้ลูก เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว อุ้ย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 ลงเลยลูก อุ้ย หาลงเลยโอ้บูโดยเก่งจังเลยลูก เก่งจังเลย อุ้ย <laughs> โอ้ลงก่อนแม่ด้วย อุ้ยลงก่อนแม่ด้วยโอ้บูอุ้ย อาบน้ำให้ผมหน่อยครับอาบน้ำให้ผมหน่อยครับอุ้ยขึ้นมาทำไมลูก อุ้ยอุ้ย อุ้ยขึ้นมาทำไมโอ้บ ขึ้นมาทำไมลูก อุ้ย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 เลยเลยเลย โอ้ โอ้เย็นชื่นใจเลยอบอบเย็นชื่นใจเลย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อ่ะถูถู ถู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 ให้ผมหน่อยอุ้ยลงก่อนเลยอบบุญ อุ้ยอุ้ย ว้ายเย็นฉ่ำเลยลูกหลาเย็นฉ่ำเลยโอ้เย็นฉ่ำจังเลย เฮ้ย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  เอาไปแล้ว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  เอาเตยนอนแล้ว เตยนอนแล้วเตยแล้ว เอาเตยนอนแล้วเตยนอนแล้ว เออนอนแล้วเตยแล้ว เออนอนแล้วเตยแล้ว อู้อู้อู้ เอาโอ้โห โอ้ปล่อยเกลือแร่แล้วโอบบุญ <laughs> อ่าปล่อยเกลือแร่แล้วโอบบุญโอ้ยโอบบุญโอ้ยโอบบุญ โอ้โห เฮ้ยดูท่า โอ้ดูท่าเขา <laughs> โอ้ยบักหลา บักหลาเย็นชื่นใจเลยเนาะบักหลาเนาะโอ้เย็นชื่นใจเลยครับผมเย็นชื่นใจเลยครับ เย็นชื่นใจมากๆเลย โอ้ยเริ่มชินเริ่มเก่งแล้ว อ่าเริ่มชินเริ่มเก่งแล้วอบบุญ ไปไปไปลงไปลึกอีกลูก เร็วเร็วเออลงไปลึกอีกลูก เออลงไปลึกอีกลูก โอ้ยเริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้วเออเอื้อมแล้วเอื้อม อ่าแม่เตยนอนลงแม่เตย เอื้อมแล้วเอื้อมแล้วโอ้ยขาชี้ฟ้าเลยแม่เตยว้ายขาชี้ฟ้าแล้วแม่เตย โอ้ยคุณแม่ขาชี้ฟ้าแล้วเฮ้ยเฮ้ยอบบุญอบบุญเอ้ยอบบุญ เอื้อมเอื้อมโอ้ยโอ้ยตีลังกา โอ้ยตีลังกาแล้วโอ้ยทั้งแม่ทั้งลูกเลยตอนนี้โอ้ อุ้ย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 ใบเตยอู้แม่ใบเตยอะไรดิ อู้เล่นน้ำโหดแท้แม่ใบเตยอู้อุ้ยบักลาอุ้ยบักลาบักลาวิ่งขึ้นแล้วบักลา โอ้หาพ่อลูกโอ้หาพ่อแล้วลูกโอ้ โอ้หาพ่อแล้วลูกโอ้หาพ่อแล้วลูก โอ้หาพ่อแล้วลูก โอ้ โอ้ว้าวุ่นแล้วทีนี้ โอ้ว้าวุ่นแล้วทีนี้โอ้ โอ้ว้าวุ่นแล้วทีนี้ โอ้ว้าวุ่นแล้วทีนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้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 ใส่ใส่ดูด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  ใส่ดูดตัวมึงนี่ไหม โอ้ตรงนี้ใส่ดูดด้วยนี่ อ่ะปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยเลยปล่อยเลยมาแล้ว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 ลูกหลาเร็วโอ้ยสนุกใหญ่เลยโอ้เก็บรองเท้า <laughs> มาโอบมาโอบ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 หาพ่อแล้วโอบเร็ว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 เฮ้ยออกมาแล้ว โอบหาพ่อแล้วลูกหลาเร็วมามามาเฮ้ยคนเก่งเอ้ยคนเก่งของพ่อเร็วมาเร็วมาเร็วเร็วโอบเร็ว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 โอ้ทรายดูดตัวไหน ดูทรายดูดได้นั่นดึบดึบระวังเด้อ ระวังเด้อ อ๋อดูดดูดแต่ว่าดูดไม่แรงใช่ไหมเออตรงนี้ดูดไม่แรงนะครับผมมีหอดทรายดูดด้วยบัดนี้ เฮ้ยเฮ้ยมามาลูกพ่อเร็ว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  มาลงเลยเร็ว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 มาลูกมามาลูกมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหโอ้เลยวิ่งตามคุณตาแล้วตอนนี้โอ้วิ่งตามคุณตาแล้วตอนนี้ โอ้วิ่งตามคุณตาเลยตอนนี้โอ้เย็นฉ่ำลูกอ่ะขัดถูขี้ไข่หน่อยถูขี้ไข่ก่อนเร็วอู้ถูขี้ไข่ก่อนคนรอ อู้สนุกเลยโอ้สนุกเลยเย็นฉ่ำเลยมามามาลูกมา มาหาพ่อมาลูกมาหาพ่อมาลูกมาหาพ่อมาลูกมาอุ้ย โอ้ไปน้ำลึกแล้วใบเตย <laughs> อ่าวิ่งตามแม่ไปน้ำลึกแล้วตอนนี้โอ้ ยเย็นฉ่ำเลยอุ้ยแม่นอนแล้วนั่นโอบแม่นอนแล้วโอบ โอบแม่นอนแล้วโอบ <laughs> โอบแม่นอนแล้วโอบ โอบแม่นอนแล้วโอบอุ้ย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 โอบแม่นอนแล้วโอบ <laughs> โอ้ยตาเอลูกพ่อโอ้ โอ้ยตาเอตาเอลูกละสนุกไหมลูกโอ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ว <laughs> โอ้ยโอ้วิ่งแล้วตัวน้อยๆลอยน้ำเก่งแท่นั้น อุ้ยลอยน้ำแล้วลอยน้ำแล้วบุญอุ้ยตัว อุ้ยอุ้ยตัวโมยไปแล้วไปแล้วอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยลงน้ำลึกเอ้ยลงน้ำลึกแล้วโอ้ลอยน้ำเก่งแต่ป้าดไปหัดลอยน้ำมาจากไหนนี่โอ้ โอ้ไม่ใช่ว่า จะเก่งแต่เตะบอลนะนี่ลอยน้ำก็เก่งได้นี่ ป้าด โอ้ โอ้ไม่ใช่เตะบอลเก่งอย่างเดียวนี่โอ้ลอยน้ำก็เก่งได้นี่ ป้าดไปฝึกลอยน้ำมาจากไหนลูกละอุ้ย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 ตาเอลูกละอ่ะนอนลงแล้ว เอาเอิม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  โอ้ใบเตยก็สนุกเพราะใบเตยได้ไหม อ่าใบเตยก็สนุกเพราะใบเตยได้ไหม เออ โอ้ยออกไปออกออกไปออก โอ้ยนิ่งแล้วอบ โอ้ยอบนิ่งแล้ว อบนิ่งแล้วครับอบบุญสนุกไหมลูก ม้วนมาบักลาม้วนมา อุ้ยดีใจจังเลยผมได้เล่นน้ำอุ้ยดีใจจังเลย อ่าดีใจมากๆเลยครับอุ้ย อุ้ยดีใจมากๆเลยครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยหงายท้องปางงางเลยโอ้ยโอ้ยมาวุ่นแล้วดิโอ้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 ระวังทับบักลานะเตยนะ เห็นบักลาปะนะ โอ้โอ้เห็นบักลาปะนั่นอุ้ยดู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 แม่ใบเตย โอ้โหแม่ใบเตยเป็นช้างน้ำแล้วตอนนี้แม่ใบเตย เออโอ้ตูดโด่งแล้วแม่ใบเตยตูดโด่งแล้ว โอ้เป็นช้างน้ำแล้วตัวบัดนี้โอ้เป็นช้างน้ำแล้วบัดนี้ เอาบักลาอยู่ไสบัดนี้ <laughs> เฮียเอาบักลาอยู่ไสโอ้ยอบอยู่นี่ครับอบอยู่นี่โอ้ยอบอยู่นี่หาพ่อเร็วหาพ่อเร็วลูกหลานเร็วโอ้ยสนุกไหมครับอบบุญ สนุกไหมครับลูก โอ้ยถึงใจบักลาคักเลย <laughs> โอ้ย สนุกใหญ่เลย เออไม่รู้ว่าโอบหรือแม่ใบเตยสนุกกว่ากันตอนนี้ <laughs> ผู้ใดม่วนกว่ากันนี่โอ้ใครสนุกกว่ากันนี่โอ้โอ้ใครสนุกกว่ากันนี่โอ้โอ้ยดูดู <laughs> โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ใครสนุกกว่ากันนี่ <laughs> อุ้ยอุ้ย <laughs> โอ้ เออไม่รู้ว่าใครสนุกกว่ากันเด้อนี่บักหล่านี่โอ้ บักหล่ายืนรอแม่อย่างดีเลยบักหล่าโอ้บักหล่าคือยืนนิ่งแท้บักหล่า <laughs> โอ้ บอกเก่งเฉพาะเตะบอลเด้อบักหล่านะครับผมลอยน้ำก็เก่งเด้อบักหล่า <laughs> เออลอยน้ำก็เก่งเด้อบักหล่านี่ ไหนลูกเย็นปะลูก โอ้เย็นชื่นใจ เย็นชื่นใจเลยครับอบอบเย็นชื่นใจเลยครับอุ้ยอุ้ยเอาวิ่งเล่นบนหาดปะลูกเอาวิ่งเล่นก่อนวิ่งเล่นก่อน เออวิ่งเล่นก่อนค่อยมาใหม่ลูกอุ้ยอุ้ย เออ ม้วนว่าอ่ะโอบมา มาแล้วมาแล้วหาบอลแล้ว เร็ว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 โอบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมาลูกมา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 โอ้โหเก่งจังเลยลูกเก่งจังเลยลูกโอ้เก่งจังเลยลูกโอ้ เก่งมากๆเลยโอบูน <laughs> เอาโอ้ดูคุณแม่โอ้โหดูคุณแม่โอ้โหดูคุณแม่ดูคุณแม่สิครับดูคุณแม่โอ้โห โอ้โหดูคุณแม่โอ้โห โอ้โหสนุกกว่าโอบกับแม่ใบเตยนี่แหละนะครับผม โอ้โห อู้อู้อู้ อู้โอบบุญตกใจ โอ้บักหลาตกใจบ่ โอ้บักหลาตกใจแล้วตัวนี้แม่ อู้อู้ดูวิ่งเลยดูวิ่งเลย โอ้ดูวิ่งดูวิ่งดูวิ่ง อู้อู้เร็ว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 โอบจนเร็ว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 โอ้มาแล้ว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  เอ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออ โอ้ยถ้ามีบอลเนาะโอ้โหมีบอลมาเตะลูกบอลชายหาดเลยโอบบุญลูก <laughs> เล่นฟุตบอลชายหาดเลยโอบบุญลูก โอ้โหสนุกมากเลยโอบบุญเนี่ยครับผม โอ้มวนคักเลยมวนคักเลยบักละ อ่ะเตยนอนลงลูกนอนลงแล้ว อ่ะเอื้อมลงเอื้อมลง เอื้อมลงลูกละเอื้อมลง เอื้อมลงเร็วกูไม่นอนแล้วโอ้วิ่งแล้ววิ่งแล้ว <laughs> เอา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 ชายหาดแล้ววิ่งเล่นชายหาดแล้วโอบบุญ <laughs> เออเออมวนคักเลยบักละเออเฮ้ยเก็บได้อะไรลูก ฮะโอบเก็บได้อะไรลูก โอบบุญเก็บได้อะไรลูก เฮ้ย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 ไปแล้ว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 ลงน้ำแล้วลงน้ำแล้วลงน้ำแล้วเฮ้ยลงน้ำแล้วเออตามคุณตาไปแล้ว โอ้ติดคุณตาดินี่โอ้บักลาติดคุณตาอย่างแรงนะเนี่ย <laughs> อ่าคุณตาพาว่ายน้ำก็ไปตามคุณตานี่บักลานี่ เออเก่งคักเลยเก่งคักเลย โอ้เก่งคักเลย โอ้โอ้โอ้คุณแม่ดูคุณลูกเลยเด้อคุณแม่ดูคุณลูกเลยเด้อคุณแม่เด้อ อ่าดูคุณลูกเลยเด้อคุณแม่เด้อ เฮ้ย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  <laughs> อ่าขึ้นแล้ว โอ้บักลาขึ้นจ้อยนะครับผม อุ้ยพอยังลูก อุ้ยบักลาพอแล้วครับ พอแล้วครับสนุกมากเลยบักลา <laughs> สนุกมากเลยบักลา ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัว น้องอบบุญด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม